สวัสดีค่ะทุกคน พบกับข้าวหอม Bunny Grow นะคะ วันนี้อยู่เกม Roblox ใน map Adopt Me กันนั่นเอ
เย้
ง พบกับหวานใหม่เหมือนเดิมแง่
นี่ก็ตัวสวยนะเจ๊
แง่
ดูตัวหนูสิหนูมีลูกด้วย
ก่อนอื่นทุกคนก็รู้
ฉันมีลูก
ฝากไปติดตามหวานใหม่ด้วย
นี่ดูนะนี่ทุกคนมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยอ้าวสัตว์เลี้ยงไปอาบน้ำเดี๋ยวแล้วก่อนนะ
หนู
อืม
เรามีสัตว์เลี้ยงใหม่มาก็คือนี่
นี่น้องใหม่
เฮ้ย ใหม่ได้พูม่า
ใช่พูม่า
ทุกคนยังจำได้ไหม ครั้งที่แล้วเราได้
โห
<laughs> โคโค่นัทมา น้องโคโค่นัท
เดใช่โคโคนัท
น้องโคโค่นัท
นี่น้องใหม่จะเรียกเรียกเรียกเปลี่ยน
มีสัตว์เลี้ยงหนูหลับอ่ะทุกคน
สัตว์เลี้ยงไหมใหม่
เฮ้ย มีคนมีไข่แบบนั้นด้วยโอ้มา
เรียกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยง
ไหน
ไข่แบบมีมงกุฎอะ
เรายังไม่ได้เลย โอ้
นี่ทุกคน
อะไรเนี่ย
หวานไม่หวานไม่ยังไม่เคยเปิดไอ้อันนี้ใช่ไหม
ใช
เนี่ยไอ้ไข่อันเนี้ย
่
นี่เจ๊ดูเป็นไงเท่ไหม
เช
น้องใหม่
มาทุกคน
เอ้ยเราได้เงิน
ไปทำ quest สัตว์เลี้ยงไป
ก็ได้เงิน
น้องใหม่เลือกเปลี่ยนกันไหม
มา
ทำไม
เราอยากเก็บไว้
อืมข้าวหวานไม่ต้องยังไม่ต้องแลกเปลี่ยน
ขี้เกียจเปิดอืม
น้องหวานยังไม่ต้องแลกเปลี่ยนก็ได้ เพราะหวานยังแบบ มีตัวเดียวอยู่ เฮ้ย โอ้ my god ตัวใหญ่มาก มามามา พาน้องไปนอนแล้วก่อนครับ วิธีการ
แล้วก็
พาน้องมาเรียนนี่แหละ
น้องก็ไม่อาบน้ำแล้วก่อนนะเจ๊
ก็มีแต่ตัว มาร้องเพลงเฉยเรา เอ็ดไอ้นี่ โอเค สกิปไป
เอาน้องอาบน้ำก่อน
มานอนนะ
เราต้องไปอื่น อืม
เอาล่ะน้อง โอ้ย ชอบท่านอนน้องอ่ะ
ถ้านอน
อืม นอนแบบ กอดเข่า
ค่ะอ๋อ รู้แล้ว โหต้องไปไกลเลย
มาน้อง อยู่ที่โรงเรียน
โอเคน้องไปโรงเรียนเหมือนกันด้วย ไปโรงเรียนเหมือนกันวันนี้
ปึ๊บปะดับปะดาม เร็วหน่อยนะ เย่ ทีนี้ก็ รีเซ็ตเสตัวแร เฮ้ย มานี่ เข้าไป นี่คนจะบอกให้นะ เวลาเราเล่นกับน้องเราก็จะใช้ตัวคอนแบบนี้
ใช่
นี่ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวก็จะเป็นตัวแบบมันเกิร์ลสีชมพูอย่างเงี้ยนะ นี่ เขาบอกว่าน้องโคโคนัทนี่น่ารักมาก น่ารักจนแบบ ถึงก็บอกว่า เฮ้ยน่ารักอ่ะอ้วนดี
เอาผิดแล้ว
ไง ไง ไง
ว่าไม่อยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่ข้างหลังเจ้ หนูไปโรงเรียน
ข้างหลังเจเหรอ
หนูไปโรงเรียนก่อนนะ
อ๋อ เห็นแล้วเนโกะ
วานไปโรงเรียนก่อน
เย่เดี๋ยวไปซื้ออาหารให้น้องสัตว์เลี้ยงเราก่อน
ไปด้วยไปด้วยเราต้องซื้อน้ำ
เฟรนช์เฟรน
ซื้อไฟเหรอ
เปล่า พิซซ่าเนี่ยแหละ
เป็นไฟอ่ะ
พิซซ่า
ทราบเป็นไฟ เป็นไฟเป็นพิซซ่า เป็นพิซซ่าเป็นไฟ โอ้ยกิน
น้องน้องเป็นไร
เลือกเพลงได้ด้วยอ่ะ
เองแหละ
ทำไมน้องไม่ตามอ่ะ
เพลงในร้านพิซซ่า
จีเจ้ทำไม
อืม
ทำไมน้องไม่ตามหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
น้องป่วยมั้ง
น้องเขาไอ้นี่เรียนอยู่ อ้าว มืดแล้ว
ได้เวลาไป
แล้ว
ได้เวลาหมดเวลาเล่นแล้วสิ หมดเวลาเล่นแล้วสิ อ่ะเดี๋ยว โอพิซซ่า ไม่ก่อนไม่ ไปเถอะไอ้ พิซซ่าไม่มา
น้องเราเดินเร็วมาก สายนี้เราเดินเร็วมาก
ไป น้องการนอนแล้วก็อาหารเอาเพิ่งซื้อเองไปเถอะ ไหนอาหาร แล้วแหละบัก กินไป
น้องน้องไปไหน
<gasps> นีออนน่ะ
อะไร
เนี่ยเขามีนีออน my god
โห
เดี๋ยวก่อนนะ แรน้อยของฉัน โอ้โห นีออนนี่ตัวส้มมาแต่ไกลเลย ส้มจี๊ด แบบนี้ก็ใส่ลงแบบส้มมาก
แรกตัวเปลี่ยนกับเจ๊อะ
ก็ตาย โอ้โห ไม่ใช่ อันไอตัวเนี้ยเราได้มา แล้วก็มันดูได้
เออเนาะอ่าได้ไง
ถ้าเกิดยังไม่รู้ ไปดูเราได้นะ ว่าไม่ เกมนี้เป็นเกมที่หวานไม่ถือว่าชอบไหม
ก็
แล้วอยากได้สัตว์เลี้ยงยังไงมากที่สุด
หน
จะเลีู้ยง
เอิมแบบ
ตัวใหม่หน้าปกใหม่ด้วย
อ๋อ
เอิมตัวแบบที่แนวสไตล์ดำอ่ะ
ดำดำ โอ้โห นั่นมัน ไอ้นี่เนี่ยฮะ ซื้อยาคู ไม่เอา ไอ้ น้องหลับเร็วๆ โอเค เย้ น้อง level up ค่ะ อืม ได้เงินสี่ร้อยแล้วอะ
อืมอืม
โอ้
เฮ้ย
โห หัวไม่ไปไหนอ่ะ
ตอนอยู่ที่บ้านตัวเอง
เอาเหรอ หวานไม่ เดี๋ยวเจ๊ลอง teleport ไปหา teleport ไป หวานใหม่นี่หน้าตาแต่คนนี้แบบเปลี่ยนไปมากเลยสวัสดีหวาน
เจเจ
น่ารักไหม
น่ารัก
เดี๋ยวเจ๊ลองไปหาใหม่เลยนะ บ๊ายบาย
ขอลองไปหา ดู
สวัสดีน้องใหม่ น้องใหม่หลับ แล้วสัตว์เลี้ยงใหม่หลับเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้โห บ้านนี่คือแบบ
แล้วตกแต่งยังไงเนี่ย
เจ๊ อืม
ที่น้องสวยอ่ะหนูเคยลบที่นอนไป ยังไงนี่
เจ๊จะพาถึงจะไปอาบน้ำมาไหมตักไป
อุ้ย มันกระโดดด้วย อ่ะ หวานมีนูบอยู่ตรงไหล่ด้วยอะ เบคอนอะ
อืมเป็นลูก เฮ้ย สัตว์เลี้ยง
ปะดา
พี่ไว้เก่งอ่ะ
อืมน้องเก่งจัง
เก่ง easy ไหม
ไม่รู้อะ
ไม่เก่ง easy อ่ะ
นิดนึงมั้ง
อีซี
เจ๊ไปด้ว่ย เจ๊
อ่ะ ขึ้นไปตรงข้างหน้า
ทุกคนไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะน้องขออุ้มเขาก่อนก่อน แล้วก็ก็ขึ้น
ไหนน้องใหม่ ขอดูหน่อย
เนี่ย
กดข้างบน น้องใหม่ หยิบส กดนะ อ่า
เออ
ไป
เนี่ยคนรอก่อนรอหนูก่อน
มันนั่งได้แค่สองคน
พี่เจรอหนูก่อนหนูพาสัตว์เลี้ยงเอาเขาเอานั่งก่อนนั่งรถอ่ะ
ไม่ มันนั่งรถได้แค่สองคน
เอาเจ๊เราตกแมป
เอาเหรอ
เนี่ย
เอามาเถอะ
ไม่เป็นไรเจ๊หนูว่าไปหาเจ๊ได้
เจ๊ออกมาจากบ้าน แล้วก็ออกไปแล้ว
เจ๊มาแล้ว เจ๊น้อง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 หนูเอาสัตว์เลี้ยงมา อืม เป็นอืม
โอเค อ้าย โถเอ้ย ติด อ๋อ ติดเฉย
หาที่อยู่
โอเค ได้แล้ว
อ่ะ
เฮ้ยที่ไหน เฮ้ยมันเจ๊มา
มาพาสัตว์เลี้ยงเราไปที่สนามเด็กเล่น
ไปเลย
ดัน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 โอ้ ฟีนิกซ์ ลูกฟีนิกซ์กระเดียวแล้ว
เดี๋ยวนี้หนูไปด้วย
แล้วก็แล้วก่อนนะเสร็จแล้วหนูก็ไป กินข้าว
มันตามเขาอยู่เนี่ย คุณตัวเองเอ้ย
ปึ๊บอ่า เข้าไป ให้มันเต็มที่
ไหนสัตว์เลี้ยงหนูคิดว่าต้องทำไง เอ้ยสัตว์เลี้ยงหนูเดินที่ไปเลย
เยี่ยม
นี่สัตว์เลี้ยงหนูไปด้วย
โอ้
วิ่งวิ่งด้วยกันนะวิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกันนะ
ของเจ๊ quest เสร็จแล้ว
ยัง
เดี๋ยวต้องไอ้นี่ไปให้อาหารน้องเขาก่อน แต่เด เขาว่าเป็นไงบ้างอ่ะ นี่ไงอ่ะ
มาเลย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 
อ๋ออ๋อ มา
พี่มีคนมีสัตว์เลี้ยงหนูด้วยอ่ะ
อ่ะ โอเคตอนนี้อะไรอ่ะ
ได้เงิน
อ๋อ มันเป็นของอ่ะ ไปต่อ หวานไม่
อือ
ส่วนใหญ่ใครมีสัตว์เลี้ยงมากที่สุดอ่ะ
เอิม
เจ
เจ้เหรอ
หนูมีลูกสามตัวเอง
<laughs> เจ้ม
หนูมีหนึ่งตัว
ี อ่า
มาหมาไม่เปิดไม่ไปเปิดใครล่ะ
ก็หนูจะได้
แลกอะไรเพื่อน
จะได้ เออ
จู่ๆก็มากด
จะได้อะไร
ฮะ เดี๋ยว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  คุณไม่คิดที่จะให้จริงไหม จริง โอ้ my god ตกใจหมด <laughs> อะไรอ่ะ เธอแพงอ่ะ
พี่แล้วว่าหาสัตว์เลี้ยงก่อน
มาสามร้อยอ่ะ
นะ
เดี๋ยว
กดที่สัตว์เลี้ยง แล้วก็เลือกอาหาร
ไม่ใช่หมายถึงหนูทำพิซซ่าไว้ให้
เอาเดี๋ยวไหม
มันต้องใช้โรบัคอ่ะ
แล้ว ทำพิซซ่าไว้แล้วเยอะ
ไม่ก็กดที่สัตว์เลี้ยงไง
เนี่ยมันต้องใช้โรบัคอ่ะ
แล้วก็ กดให้อาหาร ปึ๊บ ไปต่อไปต่อ เหือ ไหนดูที่ราคาหน่อย รู้สึกอยากจะซื้อไข่สักใบหนึ่งจังเลย
หนูก็ด้วย ฉันก็อยากซื้อ
รู้สึกมือมันคันไม้คันมืออยากจะกดซื้อ
หนูด้วย
คันไม้คันมือจนไปกดโดน ไปเถอะ <laughs> คันไม้คันมือเหลือเกิน ฉัน มันคันไม้คันมือคันมือ
เนี่ยพอดีหนูเลือกตัวไม่ได้ no
มันมือคันไม้คันไม้
มันน้อยหน่อย
ฮะ
หนูมันน้อยหน่อยจริงๆมันก็น้อยหน่อย
มันคันไม้คันมือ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 คันไม้คันไม้
เนี่ยหมัน เอาหมันไปเปิดซุมหน่อยเหรออืม
ได้ครักเอก อยากรู้จังเลย ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ กองอะไรไม่รู้ เราเข้าไปดีกว่า Oh my goodness What is this Oh my god นี่มันมหัศจรรย์ โอ้โห ขึ้นมา แล้วมันก็กลางคืน
ดูหน้าเสียง
โอ้ เราขึ้นไปบนนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ สัตว์เลี้ยงฉัน
ที่เปิด
มานี่ ฉันจะอุ้ม
ไข่เนี่ย
เอื้อ
ไหนที่เปิด egg
เออ เอื้อ
ที่ไหนที่เปิดอะ ไข่อะ
ที่เปิดไข่ก็ไปที่ร้านไข่ เอื้อ ด่านออปปี้นี่นะ
ร้านไข่อยู่ไหน
ไม่รู้กระโดดมาทำไมอะ
ที่หนูไม่รู้ว่าร้านไข่อยู่ไหนอะ
ก็ เอ้ย อะไรอะ
เจ๊พาหนูไปหน่อยได้ไหม
อะไรอะ กระโดดมาเพื่อ
เจ๊เจ๊พาหนูไปหน่อย นะ ใช่ไหม
โอ้
เจ๊เจ๊พาหนูไปหน่อย
แป๊บหนึ่ง หวาน แล้วก็เดินตรงไปจนถึง ไอ้ที่มันเป็นร้านอะ เฮ้ย เจ๋ง กระโดดลงไปดีกว่า โว้ โอ้โห
อันนี้เหรอ เนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ย
ไม่จะไปทางไหน
มันดูแบบอลังการ ประตูข้างนอกเล็กเล็ก พอเข้ามานี่ใหญ่ใหญ่ พาไปหน่อยดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ปั๊บ ปึ๊บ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  นอนด้วย อ่าฮะ
นอนเข้าไปนอน เหนื่อย ไปนอนแล้วเนี่ย
มันไม่ไปบ้านตัวเองอ่ะ
ขี้เกียจไป
อ้าว ก็รีเซ็ตสิ
ขี้เกียจเสร็จ เกียจไปเซ็น เหนื่อย
ไม่เอา จะทำแกรชไม่อดไปข้างนอกเฉย ออกไปเนโกจัง
เกียจไปละ ยังไปนอนเสร็จแล้วเสร็จละ นอนหน่อย
นายอยู่ไหน
ฮะ
รอมาสิ อ๋อมาได้
ทันตะดานตะดันดาดันตะดาน
นอนเลย ดูสัตว์เลี้ยง
เอาล่ะ แคร็กเอ็กน้อย วันนี้ฉันจะมา พานี่เจ้าอาบน้ำมากันนะ เฮ้ย
แต่งตัวซะหน่อยเนี่ย
อ่า ให้เจ้าของเขาเขาอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงหน่อยสิ
ไปดูไปดู เอานอนสิสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อืม
เป็นแนวสไตล์สีอะไรมั่งเนี่ย
สวัสดี
อืม
กำลังแต่งตัวอยู่ มันมองไม่เห็นเจ๊
อ๋อเหรอ อ๋อ
แนวสไตล์นี้แล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยอยากรู้อะว่าจะได้ตัวอะไร
เราด้วย เราอยากรู้
ไปดูป้ายก่อน
จะรู้อ่ะ
ถึงจะรู้ว่าตัวอะไรจะได้เปอร์เซ็นต์ ตาดาดาดา เออรู้แล้วแต่ลูก ปึ๊บ เออ เออ ปึ๊บ เข้าไป เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะเธอ ปึ๊บ Trading neon dog for anything neon ฮะ มีที่เชื่อด้วย
กางเกงอันนี้ ส่วนผมก็ ไม่ได้อันนี้
อืม
เป็นอัน
รอให้สัตว์เลี้ยงรอยนี่เสร็จ Miss Mean Baby มัน
เอามาคนจับนะ
อ๋อ เราให้อาหารสัตว์เลี้ยงนี้ได้นี่ลืม เออ เย่ได้สิบสองบัก เร็ว เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันเป็นฉากเนี่ย กระจกเหรอ ไปเที่ยว
เอามา
ปาปะดาปาปาปะดาปาไป
ด็อก เฮ้ย
น้องใหม่ อยู่ไหนอ่ะ
มา เดี๋ยวแหละ อ้าวจะออกมาสิ
เจ๊เข้าไปในร้านอ่ะ เจ๊ไปดูเปอร์เซ็นต์ common สี่สิบห้า uncommon สามสิบสาม อย่าบัง rare สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หก เอ่อ ultra rare หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้า legendary โอ้โห ยากจัง มันยากจัง อยากจะได้ ตัวใดสักตัวหนึ่ง ที่ไม่ใช่ common
ไม่ได้โอ้
เอา โอ้ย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 
เต้นเต้นเต้น เจ๊ใครมีอะไรมั่งอ่ะ
เอาไม่หรอ เดี๋ยวเจ๊แลกอาหารให้ก่อน แลกอาหาร ไม่มีแล้วว่าอาหารเจ๊หมด เถอะ ผมเจ๊แบบเหมือนบิลลี่ไอลิชมาก ถ้าเกิดใครรู้จักก็บอก
งั้นหนูกดออกไปก่อน หนูกดดูแล้ว
ห้าม you shall not pass
ไปด้วยไหม
เอ๊ะ เมื่อไหร่จะมี ไอ้ quest มาอีกกันเนอะ quest quest ดี quest อยากได้ quest เดี๋ยวก็จะเทรด คน โอ้ได้เงินเยี่ยม
โอ้ยไม่ยืนเหมือนกัน
no เอเอฟซี
เออ ก็ได้เงินเหมือนกัน
โอ้ แมปโหลดไม่เสร็จเหรอ อ๋อได้แหละ เฮ้ย ทุกคนเรามาดูเพื่อนอัญเชิญเหรอ เพื่อน จะมาอัญเชิญอย่างนี้เหรอ
แต่งตัวสีแดง
โอ้ my god อ้า ให้เร ให้เร
อุ้ย
ไม่กลัวเชีย โพสไท
เจ๊ ไหนที่วางสัตว์เลี้ยงอ่ะ ที่วางสัตว์เลี้ยงสุ่มอ่ะ
ไม่คือมันต้องให้อายุเต็มก่อน
อายุมันเต็มหรือยังอ่ะ ไม่เจ๊เอาอายุมาแต่มยัง
ยัง อายุมันยังไม่เต็มอ่ะ โคโค่
อืม
my gosh น้องไข่ quest หน่อย
เจ๊ทำเป็นแนวสไตล์ใส่หนู
โถ่เอ้ย เจ้าแคร็กเก้ขอ quest สุดท้ายหน่อยไม่ได้หรอ
นี่เจ๊เจ๊มาดูตัวหนูนะ
อืม อืม เมื่อไหร่จะมี quest มาเนี่ย เฮ้ย บูเช
เจ๊ดูนี่ ดูหนูหาเส้นนี้ เจ๊เจ๊ดูนี่หนูหาเส้นนี้เพราะว่าหนูกดมานี้ไงเดี๋ยว
ฮะ ไฟบอลลูน
เจ๊หนูกดมานี้ใช่ไหมก็เดี๋ยว
ปั๊บประดับประดาเฮ้ย น้องก็ยัง quest มาสักทีเนาะ
ใช่
เก็บแอปเปิลทองไว้ดีกว่าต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 รงนี้คือเอาไว้รักษาตัวเด็กใช่ไหม
เราไปหาของ หาไม่เจอแล้วเจ๊
อ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บ
แต่ในหัวมันดีกว่า
เข้าไปในนี้ ปึ๊บ
มีคนดังเลย
เก็บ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  เก็บไปเรื่อยๆ
โอ
ให้ให้
้ ดูดูของข้างล่างสิ
โอ้โห
สวยเอ๊ะ
โอ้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 ปึ๊บ น้องแปลงไหม แปลงกายมา Show me เฮ้ย ได้ พูมา
ไหนมันเราอะ
ได้เหมือนน้องใหม่อ่ะ <laughs> พูม่าน้องเป็น common แน่เลย มัน common โอ้ my god ตั้งชื่อน้องอะไรดี
อะไรก็ได้เลย
พูม่า ฉันจะตั้งชื่อว่า
โอมา
ชื่อว่า
โอมา
ไม่ ฉันจะตั้งชื่อว่า เดี๋ยว เอ่อ ลอลี่ป๊อป ลอลิป๊อป อ่า เอางี้ทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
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 ไว้คลิปหน้าเจอกับน้องลอลิป๊อปกับหวานใหม่
แนว